ฮือฮาสนั่นนาที โจยมนิน เซอร์ไพรส์มอบรถหรูให้ เพชรสหรัฐ กลางคอนเสิร์ต หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับโจยมนิน หรือ ยมนินนามวงศา หัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งปัจจุบันนั้น โจยมนิน เป็นหัวหน้าวงมาแล้วถึงเจ็ดปี ต้องบอกว่าล่าสุดเป็นวินาทีที่ซาบซึ้งสุดๆเมื่อ โจยมนิน หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เซอร์ไพรส์ได้มอบรถหรูให้ เพชรสหรัฐ นักร้องดัง กลางคอนเสิร์ต โดยโจยมนิน นั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า สิ่งที่พี่ให้ผมวันนั้นมันมีมูลค่ามากกว่ารถคันนี้ ฮักและศรัทธาผู้ชายในนามเพชรสหรัฐเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบแบบเท่ๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบแบบบ่อเท่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย ก่อนเพชรสหรัฐนั้นจะได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยน้องโจ ยมนินได้มอบรถมินิคูเปอร์ให้ผมฟรีๆหนึ่งคันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อตอบแทนคำว่าพี่น้อง โดยรถคันดังกล่าวก่อนหน้านี้ เพชรสหรัฐได้คุยกับโจยมนินเพื่อจะซื้อต่อ ก่อนที่โจยมนินจะขับรถมามอบให้เองแบบฟรีๆกลางงานคอนเสิร์ตเพื่อตอบแทนพระคุณที่ทำให้โจยมนิน และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทุกวันนี้